ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้ว โอเค เข้าเรื่องวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องโกโก้ มันต้องไม่มีไข่มุกสิ มันต้องเป็นโกโก้ปั่นสิแล้วข้างบนมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ขยายใหญ่ขึ้นด้วย อ่ะทุกคนอาจสงสัยว่าทำไมผมต้องมาพูดถึงเรื่องโกโก้ปั่น เพราะผมนั้นชอบกินมัน แล้วทำไมผมถึงชอบ มันต้องย้อนไปในสมัยป.2 หรือป.3 ที่เราเพราะว่าผมลืม ตอนนั้นเป็นตอนพักเที่ยง มันจะมีรถขายน้ำอยู่ ซึ่งมันจะเป็นเหล็กเว้ย มันจะเป็นเหล็กตรงนี้ หรือโลหะนี่แหละ ซึ่งข้างในมันจะมีแบบเป็นน้ำแดงน้ำส้มเขาขาย5 บาทอะไรพวกนี้ ผมสนใจโกโก้มากตอนนั้น แล้วเขาจะให้เป็นแก้วพลาสติกเล็กๆมาประมาณนี้ครับแล้วคือแบบมันผมติดใจมันมากแล้วแถวบ้านผมอะ จะมีซุ้มไม้ไผ่เล็กๆนะครับ จะมีซุ้มไม้ไผ่เล็กๆ ซึ่งเขาก็จะขายเป็นแบบพวกน้ำปั่นอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมไปซื้อปุ๊บรสชาติมันคล้ายๆกับที่ขายที่โรงเรียนเลย หลังจากนั้นผมเลยชอบโกโก้ปั่นมาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย